สับเห็นหง
ฟังมาทางนี้เขาว่ามันเป็นเจ็ดนี่มันเจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
อืม คอยได้
สองห้าแม่นบ่
อืมโอเคเลย
โอเคเลยสองห้ามาแก้บนถือหลายติ ฮะ
ไอ้เก้าสองได้เก้าสองห้าใบ
ได้เก้าสองห้าใบ ลอตเตอรี่ห้าใบ อืม
หายพอ
ว่าสิมาแก้บนก็มาแก้แล้ว อืม
หายพ้น อันเล็กไข่ จุดทูบเด้อ สื่ออันนั้นนี่ทีนี้เป็นจงนี่ นี่นี่จ้องนี่ นี่จ้องนี่
ถูกลอตเตอรี่ พอนี่ถึงดังหมูเนาะ แดงเลยอ่ะ สามห้า สามห้าสามห้า สาธุสาธุ เลขหัวหมู ยาย ยายเห็นเลขบ่ ฮะ
หาสาม
ยายว่าจังไดก่อ
เห็นสองหา
ยายว่าจังไดเนาะ
เห็นสองสามนะ
ห้าสามใส่ อ๋อ
โอ้กลางฝุ่นตัวเลข
เทิงอีกยายเทิงอีก
ต้องอีกบ่
เทิงอีกหมองดังอ่ะเออ
นี่ก็บอกนี่
เออ
สามสาม ก็สามชัดที่เป็นไร สามหา
ฮะ
สามหา
ยายว่าจังไดก่อ ไหนลองสี่เบิ่งลองสี่เบิ่ง
นี่เลขสามตัวนี้เลขห้า
ครับไผไผใหญ่
มาเร็วลูกเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สามตัวนี้เลขห้าแม่นบ่
เลขสาม
ตาคอยได้ล่ะตามือเจ้าจังได้ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่แม่
นี่เลขสามนี่เลขห้า ทั้งจมูกนี่บ่
อย่าเพิ่งนะคะลูกอย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยว
ยายว่า สามห้า บนจมูก
แม่น
จมูกหมู
สามหา
ยายมาจากไสนี่
จากสังขะ
จากสังขะ
หน่อยจับด้วยนี่
สังขะได้สามห้า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บหายหายได้ยัง
แล้วนะ
เออส่วนหลาน
ไปค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
หน่อยจับ
จับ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 เลยจับอีกจับอีกเออ จับมาเลย
จับมัน
จับมาเลยลูก
เด้อ
จับมันหมานเลย
จับมันมันจุง
อืม
อันนี้เลขห้าค่ะ
หนูน้อยสังขะหนูน้อยสังขะใส่เบิ้งได้เลขหยัง
เอาเชิญขึ้นไปค่ะจับขึ้นอีก
จับขึ้นมาอีกได้เลขห้าแล้ว เลขอะไรอีกเนาะ
ได้เลขห้าแล้วค่ะเอาขึ้นมาอีกค่ะ
ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
เลขศูนย์ค่ะ
ได้เลขศูนย์นะครับ
อ่า
ได้เลขห้าแล้วก็เลขศูนย์
จับอีกลูกจับอีก
จับมันมันช่วงนึงด้วยลูกหลง
มันมันเด้อ
ขอตาแล้ว
เอาอันเดียว
ตาแล้ว
ตาแล้ว
ขอตาแล้ว
จับขึ้นมาเลยลูกจับขึ้นมาเลย
งวดที่แล้วจับได้สามตัวเลยบ่
เลขศูนย์ ได้ศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าร้อยเลขห้าร้อย
ล่างนะคะ
เอาเลขล่างลูกเลขล่าง
ล่างนี่จับอีกเธอจับอีก
จับเลขล่างกันลูก
ลูกจับอีกสองตัวลูก
อาจับอีกสอง นะคะ
เชอจับอีกสองตัวลูก
จับอีกเอาคนที่ไหนเขาเขาก็เลย
อ่าเจอ
อ่ะลุกขึ้นลูกไปไปแล้ว อ่ะจับอีกสองค่ะสองตัว
ไม่เอาแล้ว จะเอาสองจะเอาแค่นั้นใช่ไหมลูก
เอาอีกเอาอีกเลยสองตัวล่างก่อน
ให้เชอให้ดาจับมา
ดาจับหน่อย
ดามาจับเลขล่างหน่อยค่ะดาจับเลขล่าง
จับเอาตัวหนึ่ง
เอาดาจับเลขล่างลูก
จับดาจับ
ดาจับเร็ว
ลินดาไม่จับเชยจับได้ห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์
งวดก่อนก็จับได้เก้าสอง
อ๋องวดก่อนให้จับได้เก้าสอง เลยเอาหัวหมูมาเซ็น นี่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 มาเบิ้งตัวนี้ผมแน่นี่ นี่คือเลขยังนี่นี่
เลขสองว่าเลขสอง
หืม
สอง
สองเลขห้า
หนึ่งห้า
นี่
สองเลขห้า
เลขสองเลขห้าบ่
ฟังมาทางนี้เขามันเป็นเจ็ดนี่เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
อืม
สองห้าแม่นบ่
อืมโอเคเลย
โอเคเลยสองห้าสองห้าเนาะ
เออจ้าเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าอืม
จับให้ก่อนเลย
นี่หัวหมู เจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้าเนาะ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวจะได้มาอีกแล้ว
มันร้อนอ่ะ เข้าตรงนี้
ยังเห็นตรงไหน
เข้าตรงนี้อ่ะ
ปากปากมันเป็นเลขสองโอ้ยเจ็ดนี่
ไผ่ โอ้ทั้งข้างก็ชัดเลย
เออตั้งทาง
อ้าวนอนกินนมเลยลูกนอนกินนมเลย
นมนอนกินนม ร้านไทยร้าน
สามหรือสองแต่สองสองก็หาร
สองกับหาชัดแห้งบ่
หานี่เด้อเจ็ดสองหา
เจ็ดเจ็ด สอง
เอาเลยมีละ
เจ็ด
ฮะ
ชัดแห้ง
ชัดแห้ง
เออแดงเลยขึ้นสีแดงเลย
เจ็ดสองห้า
เออเออเนี่ยท่านนี่เนียนอยู่
ขึ้นสีแดงเลย
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าขึ้นสีแดงเลย
ในปลายจมูกเด้อครับเด้อ
ปลายจมูกหมูบ่
นี่ละนี่ละ
เพิ่นเอาหมูมาเสียนไว้งวดที่แล้วได้
ได้เก้าสองหาใบ
เก้าสองหาใบเลยเฮ้นี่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 เจ็ดสองหานี่ไปสิเอา มีคนเอาแล้วบ่
เอาแล้ว
ยายเอาแล้วบ่ยาย โอ้ยสิบสองล้าน
นี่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 เบื้องหน้าผู้เอา
ใส่ใส่ใส่ สิบสองล้านสิบสองล้านเอาไปแล้วสาธุสิบสองล้าน ยายมาจากสังขะ
โชคมาโชคมา
โศกหมานเด้อสาธุสาธุขอให้รวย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  ขอให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านรับเลยจะได้
แต่ต้นนี้นี่นี่เลขหาใหญ่ใหญ่นี่นี่
นำของมาแก้บน
เนาะเลขหาใหญ่เฮี้ยงนั่นน่ะ
ใส่
ใหญ่แฮง
ใส่เบิ้งให้คอยเบิ้งในของเจ้า
เลขสองกับซัด
นี่นี่เราได้มาแล้วนี่ เอาว่างไว้ทั้งหมูเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม นี่เนาะ เจ็ดสองห้าเจ็ดสองห้า
นี่แหละ
ปิ้วไปแล้วปิ้วไปแล้ว แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ